ก็ที่เราเป็นห่วงนะครับก็คือว่าถ้าไม่มีการสื่อสารทำความเข้าใจกับผู้ที่ถูกกักตัวเนี่ยว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรเขาจะอยู่ในสภาวะแบบไหนจะดูแลเขาอย่างไรจะติดต่อญาติพี่น้องยังไงอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดความ กังวลใจความคับข้องใจแล้วก็ ถ้าเกิดมีใครไปสื่อสารอะไรผิดๆนะครับว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของรัฐจะทำอย่างนู้นนี้ก็จะเกิดความวุ่นวายได้ ก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับให้ไปสื่อสารทำความเข้าใจตรงนี้โดยเฉพาะก็ให้ประสานงานกับทางผู้แทน ของรัฐต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสถานทูตก็ดีหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ดีก็ ให้ให้เขามีคนที่เป็นเจ้าที่ของประเทศเขาเนี่ยมาช่วยในการชี้แจงทำความเข้าใจ นะครับเพราะว่าเรื่องมาจากเป็นเอ่อเป็นเรื่องใหม่ เวลาเราเราเราควอรันทีนคนเนี่ย ก็จนจำนวนมากนะครับระบบการแจกอาหารก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยก็ก็ต้องพยายามปรับไปอย่าให้เกิดความวุ่นวายแล้วก็ต้องจัดโซนนิ่งของคนที่รับการตรวจแล้วกับคนที่ยังไม่ได้รับการตรวจหรือว่าผลออกมาแล้วเนี่ย ตอนนี้มันทั้งหมดมันประมาณสักหกพันกว่าคนที่จะต้องตรวจตรวจไปสามพันกว่าแล้วผลออกมา ไอ้ตรวจไปประมาณหกพันกว่าแต่ผลออกมาเนี่ยสามพันกว่า นะครับแล้วก็พบว่าตรวจติดเชื้อเท่านี้เท่านี้เท่านี้ซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมคงไม่พูดนะครับเพราะเป็นเจ้าที่ที่รับผิดชอบก็ทำอยู่เพียงแต่ว่า เราก็พยายามจะจัดโซนนิ่งเรื่องพวกนี้นะครับว่าคนที่ เอ่อต้องหาพื้นที่ให้ว่าคนที่ตรวจแล้วพบว่าเป็น positive เนี่ยจะอยู่ยังไงคนที่ตรวจแล้ว negative จะไปอยู่ตรงไหน จะไปอยู่รวมกันก็คงไม่ได้ นะครับแล้วที่เหลือจะอยู่ยังไง เรื่องพวกนี้ก็ต้องต้องทำความเข้าใจต้องอธิบาย เพราะว่าไม่งั้นคนก็จะไม่เข้าใจแล้วแล้วคนในจังหวัดอยู่ยังไงกันอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องสื่อสารเรื่องพวกนี้โดยละเอียด
ตรงนี้ท่านมีข้อมูลไหมฮะ
เรื่องการเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยนะครับโดยเฉพาะระบบขนส่งเนี่ยก็ก็เราทราบอยู่แล้วว่าปกติแล้วพี่น้องที่เป็นแรงงานต่างสัญชาติเนี่ย เขาก็จะใช้บริการรถแบบนี้นะครับซึ่งฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็ติดตามอยู่นะครับแล้วก็ถ้าพบก็คงต้องสกัดกั้นตามระบบนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร
แล้วไอ้ด่านนี้จะยาวต่อเนื่องไปถึงปีใหม่ไหมท่านหรือว่ามีการเพิ่ม
ก็ต้องดูต้องดูสถานการณ์กันเป็นวันๆ จะเพิ่มจะลดก็เขาก็ประชุมกันทุกวัน การนครบาลนะครับได้คุยกับท่านกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่ากรุงเทพตั้งแต่วันแรก ก็ในเรื่องของการตั้งจุดตรวจจุดสกัดแต่จะเรียนว่าจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยมันก็ไม่คงไม่พอคงไม่พอนะครับก็ต้องอยู่ที่ความสำนึกของของพี่น้องประชาชนที่ท่านต้องรู้ตัวท่านเป็นจุดเป็นคนเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าท่านเป็นเนี่ยก็ขอให้จำกัดความเคลื่อนไหว อย่าให้เกิดปัญหานะครับเราต้องร่วมร่วมมือกันการบังคับเนี่ยมันคงไม่ได้นะครับถ้าไม่มีถ้าไม่ร่วมมือไม่มีทางนะครับตำรวจทำยังไงก็ไม่ไหวแล้วอย่างด่านบางจุดเนี่ยจุดตรวจบางจุดเนี่ยเราจะไปเรียกรถทุกคันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยต้องขยับจากพระรามสองมาที่เอกชัยเป็นถนนที่มันเล็กกว่า นะครับแต่ถามว่ามันการร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะสุ่มอาจจะสุ่มตรวจในบางกรณีที่สมมติว่าเออดูแล้วเนี่ยเป็นการขนย้ายแรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ยก็เป็นที่เราสนใจเราก็จะจะต้องทำแบบนั้นต้องสุ่มตรวจแต่ก็จะไปตรวจทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงยากนะครับจะมองว่าเอ๊ะทำไมให้เฉพาะแค่สมุทรสาครเนื่องจากเขาโดนล็อกดาวน์ปิดล็อก นะครับเราก็ เมื่อวานนี้เรามีหน่วยแพทย์ลงไปตรวจตำรวจนะครับซึ่งผลตรวจออกมาตอนนี้เมื่อเช้าที่รับรายงานออกมาผลตรวจออกมาประมาณสองร้อยคนเนี่ยยังเป็นเนกาทีฟ นะครับแต่มีคนหนึ่งที่เป็นอาการเนี่ยก็เราก็รับเข้ามาดูแล ใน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 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งก็ผลตรวจก็คิดว่าไม่เป็นนะครับแต่ว่า เรื่องสุขภาพเนี่ยเรามีตำรวจไปตรวจแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการเตรียมสิ่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จำเป็นสำหรับมาตรการเนี่ยไม่ว่าเป็นเฟสชิลด์เป็นหน้ากากเป็นเจลล้างมือเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิเป็นนู่นนี่นั่นอะไร ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราพร้อมสนับสนุนตำรวจเราเต็มที่นะครับแต่ที่คุยกันเมื่อวานอีกอันนึงก็คือเรื่องของการประกันสุขภาพ เอ่อเท่าที่ราคาที่เราพอจะรับได้ก็อยู่ประมาณหัวละแปดร้อยบาทนะครับเราคิดว่าเราจะทำให้เลย แล้วก็สมมติว่าถ้าป่วยนี่เขาจ่ายเท่าไหร่ห้าหมื่นก่อนใช่ไหม ประมาณนี้นะครับก็ก็อาจจะให้เฉพาะที่สมุทรสาครไปก่อนนะเพราะที่ถ้าเราใช้ทั้งประเทศเราคงไม่มีเงินทำแบบนั้นนะครับก็อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจ ว่าถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาก็ยังมีหลักประกันอยู่บ้าง